พอลล่าฟาดหนัก อดีตผู้จัดการจั๊กจั่นไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่ออีก หลังจากที่ได้เป็นประเด็นดราม่าที่ได้รับความสนใจกันอย่างมากมายในตอนนี้กับกรณีของอดีตผู้จัดการจั๊กจั่นอคัมย์สิริ หลังเจ้าตัวนั้นได้ออกมาเปิดใจว่าคาดว่าอดีตคนสนิทเป็นต้นเรื่องในการปล่อยข่าวลือดาราโลกใบที่ 2 ออกมา พฤติกรรมของอดีตผู้จัดการสาวจั๊กจั่นนั้นยังถูกโยงไปถึงกรณีของสาวพอลล่าเทเลอร์ที่เธอนั้นได้เคยพูดถึงอดีตคนดูแลคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมแปลกๆตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่อยู่ด้วยกันว่าเธอนั้นโดนหลอกมาตลอดทำตัวเหมือนแฟนไม่เหมือนผู้จัดการล่าสุดวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาพอลล่าเทเลอร์ได้ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ผ่านสตอรี่ IG ข้อความสั้นๆเป็นภาษาอังกฤษแปลความได้ว่าฉันได้ข้ามผ่านบุคคลนั้นมาหลายปีแล้วและเจอประสบการณ์เหมือนกันเพียบการโกหกและการปฏิเสธไม่มีที่สิ้นสุดการได้เห็นคนอื่นๆต้องเจอประสบการณ์แบบเดียวกันและคนคนนั้นยังสามารถสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นทำให้ฉันรู้สึกแย่หวังว่าจะไม่มีใครตกเป็นเหยื่ออีกพร้อมกับแท็กอินสตาแกรมของจั๊กจั่นและหนุ่มกรรชัยหลังจากที่สาวจั๊กจั่นได้เห็นข้อความดังกล่าวนี้จึงได้รีโพสต์ข้อความดังกล่าวและขอบคุณพอลล่าเทเลอร์อีกด้วย